ต่อยอดได้อย่างดีงามทุกท่านเถิด
สาธุ
กิเลสที่ครอบงำจิตใจ จริงๆแล้วว่าอันนี้มันละเอียดนะถ้าครอบงำจิตใจเนี่ยถ้าครอบงำในร่างกายก็ยังเรียกว่ากายซ้อนกายก็ยังขั้นหยาบถ้าขั้นจิตใจนี้มันขั้นที่ละเอียดเรา จับต้องไม่ได้ เมื่อจับต้องไม่ได้เนี่ยมีอะไรบ้างที่เราจับต้องไม่ได้ ความคิด ถ้าเรามีความคิดที่หลงผิดแม้แต่นิดนึงเนี่ย สิ่งที่ว่าเป็นกิเลสเนี่ยมันจะเข้ามาครอบงำเลยครับ อย่างเช่นอะไรบ้าง เอาตัวอย่างพื้นๆเลยของคน สำหรับคนทั่วไปคนเบสิกเลยก็คือถ้าเราคิดถึงใครขึ้นมาคนหนึ่ง คิดถึงน้อยๆมันจะมีตัวเพิ่มนะครับ ตัวเพิ่มเหมือนให้พลังเราคิดเยอะขึ้นแม่นปะ
ครับผม
อ่านั่นคือมาครอบงำแล้วครับมาเป็นบางช่วงเรียกว่าช่างยุเนาะ ยุยงส่งเสริมให้เราคิด หลายอย่างขึ้นมาในเวลาเดียวกัน นะเห็นไหมคือจิตใจของเราเนี่ยว้าวุ่นแล้วครับแม่นบ่ ครอบงำจิตใจ อย่าเฝ้าคำนับเด้อ
นะ
นั่น
ขอบงามแล้ว
อย่างว่าท่านใดก็ก็ง่ำไปแล้วงึบงึบมานะมันยาเด้ออืมเพราะฉะนั้นน่ะ กิเลสหรือนิวรณ์ก็ได้นิวรณ์เนี่ยคือพูดให้เพราะนะเขาพระเขาพูดเพราะ อ่าก็บอกว่านิวรณ์ครอบงำ นิวรณ์ก็คือสิ่งที่ขวางกั้นให้เราล่าช้า แต่ถ้าภาษาชาวบ้านชาวบ้านบ้านๆอย่างเราเนี่ย อ่า ก็ต้องบอกว่ากิเลส หรือตัณหาหรืออะไรก็แล้วแต่ความโลภความโกรธความหลงมันปะ
ครับ
อ่า มันรวมเป็นตัวเดียวกันครับ พี่ก็มาน้องก็มาพ่อก็มาแม่ก็มา ปู่ย่าตาทวดมาหมดเลยครับ
พ่อแม่กิเลส
เออ พ่อแม่กิเลสพ่อแม่มันมาหมดเลยเลยมันยกขบวนมาเลยครับ
ครับผม
เออสนุกมากเลยครับ อืมมันจะหล่ออ่าหล่อหลอมจิตใจของเราเนี่ย ให้เป็นเขาหมดเลยครับแมนบ้า
แม่นครับ
เออมันจะ ครอบงำแบบหล่อหลอมเราไปเป็นเขาโดยที่เรายังไม่รู้ตัวเลยครับขั้นละเอียดนะครับ เห็นไหมเพราะว่าความละเอียดเนี่ยมันไปอยู่ที่จิตใจเนี่ย ถ้าถ้าคุณถามกายซ้อนกายอ่ะมันยังเรียกว่าขั้นหยาบนะแต่ถ้าเรื่องจิตใจครอบงำจิตใจมัน ละเอียดมากเลยละเอียดขนาดที่ว่าเราตั้งใจที่จะฟังให้มันรู้เรื่องตั้งใจที่จะปฏิบัติให้ได้เนี่ยมันยังครับผม ค่ะมันน่ะ ข้อหักข้อเอียงคุณเด้แม่นบ่
แม่นค่ะ
ย้อนอย่างอ่ะเออเห็นบ่ มันบอกอย่าฟังต่ออย่าฟังต่อมันบ่
แม่น
อย่าหูเรื่องหลายมันว่าแม่นบ่
แม่น
เออมันบ่อยากให้เฮาหูแจ้งหรอกครับ อืมมันเนี่ยคือการครอบงำอย่างหนึ่ง ครอบงำให้เราอ่ะ อ่าเรียกว่าประมาท ประมาทว่าเฮ้ยมึงเก่งแล้วล่ะเพราะแล้วล่ะมันบ่
แม่น
เฮ้ยจำนี่จะมาฟังเห็นหยังแม่นบ่
แม่น
เออ เก่งกว่านี้อีกแม่นบ่ มันสิว่าเฮามันสิย่องเฮาว่าเฮาเก่งแล้วดีแล้วแม่นบ่
แม่น
เออ เพิ่นเพิ่นว่าก็สิบอกโอ้ยบ่มีไผเก่งเท่าเจ้าดอกแม่นบ่ เจ้าเก่งหลายแม่นบ่
แม่น
เออดันละมันว่าบ่มีไผสู้ได้แล้วมันว่าโลกนี้ก็บ่บ่ทอเจ้าดอกมันนะคนเด้อย่าเด้อ มันสิย่องเฮาดีดีเด้เออเพราะฉะนั้นน่ะเราอย่า เชื่อในสิ่งที่ได้ยินนะครับพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าได้ยินอาจจะไม่ใช่อย่างที่ได้ยินเพราะฉะนั้นถ้าคุณเชื่อตามนั้นหมดคุณก็อาจจะไม่รู้จะไปทางไหนมันบ่ ก็อาจจะหลงทางผี หนีทางธรรมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มันครอบงำเราเนี่ยเรารู้ตัวเรามันจะเรียกว่าครอบงำไหม
ไม่
ไม่ถ้าเพราะว่าถ้าเรารู้ตัวมันครอบงำไม่ได้มันจะไปครอบงำตอนไหนอะใช่ไหมแต่เพราะฉะนั้น
ครับผม
ครอบงำได้ก็แสดงว่าเราไม่รู้ตัวมันบ่
ใช่
เราเผลอเลอไปแล้วครับ มันยืมปากเราพูดผิดไปแล้วครับแม่นบ่
แม่น
แล้วมันก็ยืม ร่างกายเราทำผิดแล้วครับแม่นบ่
แม่นครับ
แม่น
แวบเดียวครับ ไปแล้วครับแม่นบ่
แม่น
แวบเดียวสายตาเรา เดี๋ยวเป็นมิตรเดี๋ยวไม่เป็นมิตรแม่นบ่
แม่น
เห็นไหมมันออกทั้งแววตา ออกทั้งการกระทำแม่นบ่
แม่น
เราไม่ใช่เรา เห็นไหมว่า คือกิเลสที่มันครอบงำจิตใจเนี่ยมันละเอียดครับจับไม่ได้ถ้าจับได้จับออกมาตีโลดเบิ่งเนาะ
แม่น
เออ จับไม่ได้ครับมันแบบเดียวพอหูท่านมันไปแล้วครับ
แม่น
และหนีแล้วครับ มันบ่ได้หนีไปใส่ได้มันหาลิงอยู่ซื่อๆดอก เออ เดี๋ยวอย่าเผลอมันบ่การเผลอเดี๋ยวมันเอาอีกแม่นบ่
แม่น
มันเป็นจังซั่นครับ อันนี้คือการครอบงำจิตใจของเรามันประมาณว่ารถคันนี้ กูขั้นแขวมึงกูบ่ให้มึงขับดอกประมาณนั้นเนาะมึงนอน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 มันว่าเด้นอนกูสิขับเองดอกมันว่าเด้แม่นบ่
แม่น
มันเป็นจังซั่นครับ พอมันขับเองมันพารถคันรถคันนี้เฉียวชนเขาหมดเลยมันบ่
แม่น
นั่น แล้วไพ่ส่งมาที่นี่
เราเนี่ย
เออเห็นบ่
เจ้าของรถ
เออเจ้าของที่บอกกูมันไปแล้วแม่นบ่
แม่น
อืมเห็นไหมอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้มันไวครับอันนี้คือความไวแล้วความละเอียดเราจับไม่ได้แม่นบ่ มันไผ่ละหือมันไผ่ละหือแม่นบ่ ตอนนั้น จับไม่ได้ แต่ใครโดนจับ <laughs> บักมันมันโดนจับ <laughs> แม่นบ่บักกูมันหายไปแล้วแม่นบ่
เจ้าของรถ เจ้าของรถถูกจับ
เออเห็นบ่เพราะฉะนั้นน่ะเราเปรียบเหมือนรถคันหนึ่งเนี่ย ถ้ามันครอบงำได้ก็เท่ากับว่ามันมาขับเคลื่อนรถคันนี้เองแล้วครับ แม่นบ่
ครับผม
เพราะว่าเรากำลังเรียนรู้เรื่องพัฒนาจิตใช่ไหมเมื่อเราพัฒนาจิตเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าจิตซ้อนจิตมีจริงมีจริงหรือไม่มีจริง
มีจริงครับ
เออเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจให้มันได้ก่อนแล้วก็ต้องรู้ว่ากายซ้อนกายนี่คือขั้นหยาบ จิตซ้อนจิตได้นี่อันนี้เรียกว่าขั้นละเอียดขึ้นไป เห็นไหมขั้นละเอียดนี้เราจึงต้องไปพัฒนาให้มันถึงที่ว่า จิตของเราดั้งเดิมน่ะ ประมาณไหนโกรธได้ สุดๆชีวิตของเราเนี่ย เราทนได้แค่ไหน แล้วเราการเกลียดคนเนี่ยเราเกลียดได้ถึงประมาณฆ่าตายได้ไหม เราต้องรู้ limit ของตัวเองทุกอย่างเลยครับ
ครับผม
ความโลภเรามีมากเท่าไหร่ ความ รักความโลภความโกรธความหลงที่เรามี เราต้องวิจัยได้ว่าเรามีกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ พอรู้ทันเราถึงค่อยลดละเลิกออกมาได้ใช่ไหม ไปเบื้องแน่ เอ่อถ้าเราไม่รู้ทันเราไม่สามารถที่จะ รู้ได้เลยครับ เราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ทันจริงๆมันมาทุกรูปแบบครับ มันเล่นเราไม่ได้มันก็เล่นรอบข้างเรา อืม เพราะฉะนั้นอ่ะ ทุกรูปแบบ แต่ว่าถึงได้บอกว่า มาแบบละเอียด ละเอียดนั้นก็คือภาษาของพระพุทธเจ้า ที่อยู่ในพระไตรลักษณ์หรือว่าอยู่ในมรรคองค์แปด ก็มีครับนั่นก็คือ เป็นเช่นหนามเสี้ยน เพราะว่าผู้ผู้ปฏิบัติได้วิปัสสนาจริงๆจึงเรียกว่าจึงได้ กำจัดซึ่งหนามเสี้ยนนี้ได้แม่นบ่
ครับผม
มันเดียดดัดเดียดดัดแม่นบ่ มันวิ่งต่ำผู้นี้แล้วก็วิ่งพอหูท่านมันแรงต่ำผู้นี้ ไปโพผู้นั้น มันเฉี่ยวทุกคันเลยครับ แท้ไม่ใช่
ใช่
เดียดดัดเดียดดัดอันนั้นก็คืออะไร เพราะคนที่เขาได้นั้นขึ้นมาเขาก็ ปั้งแบนบ่
เรียน
ตวัด ทุกคนไปเลยแมนบ่ นั่นเขาด่าคุณไหม
ไม่
เออเขาด่าสิ่งนั้นแหละครับ ไอ้ที่เป็นหนามเสี้ยนเนี่ยครับ มันเดียดดัดเดียดดัด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่รู้ทันไม่สามารถที่จะรู้เลยว่ามันคืออะไร มันป่วนซะอย่างนั้นแม่นบ่
เจ้าค่ะ
ป่วนซะทุกคนไปเลยแม่นบ่
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงแม่ถึงบอกว่าถ้าทุกคนปฏิบัติแล้วรู้ไม่ทันจุดนี้ ทุกคนก็จะปัดตูดไปตามมันเลยครับแม่นบ่
ใช่
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่มาหาหลวงแม่แล้วบอกว่าโอ๊ยบ่ไปดอกโอ๊ยบ่คอยสิอันเขาเฮ็ดได้ให้คอยเฮ็ดได้บุญคอยก็สิ สิไม่กินบ่นั่นน่ะ สาธุ แล้วถ้าเจ้าเด้อบ่ว่ากันแม่นบ่
ครับผม
นั่นแสดงว่า อืมม่านของงามไปได้แล้วแม่นบ่ เจ้าบ่ออกจากม่านคอยก็บ่ไปคุดเจ้าได้แม่นบ่
แม่นแม่นเจ้าค่ะ
ต้องออกก็ออกด้วยตัวเราเองแม่นบ่
ใช่ครับ
แม่น
เราต้องช่วยตัวเองครับ
ใช่
อืมหลวงแม่จะไปขุดไปล้วงเอาทำไมแม่นบ่
ครับผม
แม่น
ล้วงได้เจ้าของนี่ก็ยากอยู่นี่แม่นบ่
แม่น
แม่นครับ
เออเพราะฉะนั้นน่ะล้วงตัวเองนี่แหละแม่นบ่ เออ ไม่ต้องไปเอาคนอื่นละครับ เอาเจ้าของให้มันหลอดแม่นบ่
แม่น
แม่นครับ
อืม คันห้าถ้าเฮาไปหาจะดึงจะเศร้าเขาเฮาสิรอดบ่บุแม่นบ่
ครับผม
แม่น
อืม เพราะเราจะไปนิพพานยังไงอ่ะเขาดึงแขนดึงขาเขาไว้แล้วแม่นบ่
แม่น
ควงก็ผูกคออีก ปลดก็บ่ได้แม่นบ่
แม่น
ดักไว้เบิดแล้ว บ่ล่ะครับ อืม คอยก็สิสาธุสาธุก็เจ้านั่นล่ะแม่นบ่
อืม
เออนั่นคือทางเลือกของคุณเองแม่นบ่คุณเลือกเองแม่นบ่
แม่น เจ้าค่ะ
ฉันเมตตาคุณแล้วแต่คุณเลือกเองแม่นบ่
แม่นครับ
อืม เพราะฉะนั้น ฉันจะไปทุกข์กับคุณทำไม
ใช่
ฉันก็ต้องปล่อยคุณไปตามกรรมของคุณแม่นบ่
แม่น
ตามที่คุณปรารถนาแม่นบ่
เจ้าค่ะ
นั่นคือความสุขของคุณแม่นบ่ ฉันไม่ห้ามคุณหรอกครับ ฉันรู้แต่ว่า มาหาฉันฉันก็ไม่ตายแล้วแม่นบ่
แม่น
แต่คุณทำตามได้แค่ไหนก็แค่นั้นแม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
เพราะฉันก็ยังตนเป็นที่พึ่งตนอยู่ ฉันก็ยังต้องช่วยเหลือตัวเองต่อไปแม่นบ่ฉันก็ต้องพยายามยืนหยัดของฉันเอง ฉันก็ผ่านมาแล้วแม่นบ่ มีบ้านอยู่ก็อยู่ไม่มีบ้านอยู่ก็ไม่อยู่แม่นบ่มีรถขี่ก็ขี่ไม่ไม่มีรถขี่จะขี่ทำไมกูยังได้แม่นบ่
ครับ
แม่น
แม่นบ่
แม่นครับ
มีรถขี่เราเติมน้ำมันทีเท่าไหร่ แม่นบ่
แม่น
ถ้าเราขึ้นรถเมล์เท่าไหร่เมื่อก่อนนี้หกสลึง <laughs> ห้าสิบตังค์ สุดสายก็หกสลึงครับแม่นบ่
ครับผม
เป็นอยากแข่งงานกันสบายสันตัวแม่นบ่ก็สิจ้างสิตัวกอดเฮาไว้
ครับ
เฮาบ่ต้องไปล่อให้ใครกอดเฮากอดเจ้าของไว้แม่นบ่
แม่น
ฮักเจ้าของไว้ แพงเจ้าของไว้แม่นบ่
แม่น
อืม คันเฮาขึ้นรถประจำทางเฮาบ่ได้ไปไส เฮาสิเสียซ้ำใดแม่นบ่
แม่น
บ่หมดได้แม่นบ่
แม่น
โดนๆนะจังสิได้ใส่ไปแม่นบ่ขึ้นรถเมล์ ขึ้นรถฮอดสุสายก็จักบาทเองแม่นบ่ อืมนอนมันไปโหลดแม่นบ่
แม่น
บ่ได้หัวซ่าหรอกครับเพราะฉะนั้นก็หนูไม่ผ่านมาแล้วครับผ่านมาหมดแล้วครับ อืม อายไหมมันจะได้อามันถามได้ดิ ในในละในแหละมันถามว่าให้เขาบอกกันว่า อายยัง คอยมีการยังได้อยู่ไหมเห็นไหม เออบ่อายหรอกอายให้หยัง เถียงก็บ้านนี่ละเถียงก็บักมันก็เผือกนี่ละ เถียงให้อยู่นี่นี่นี่ละ เออ มันมีสองฝ่ายอยู่ในตัวเราเนี่ย ขนาดว่าไว้ก็ยังสิมาหาคำนับกันอีกเนาะ อืม ค่าค่าค่าดิ อืมอย่าเฝ้าทอ
มันมอยมอยมอย
เออมันมวนคักติ
ไม่ใช่มอยก็มาเลย
มวน อืม
สมอยเอ้ยสมอยมึงมาหากูเด้อ
อย่าหาท้ออย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
แม่น
สมอยเอ้ย
ครอบงำเลยดิ
<laughs> สิหาได้เคิบเคิมกันอยู่อันเนาะ
อันสิได้ร้องเพลง
บ่บ่ได้ห้องเพลงกล่อมได้ดิเอ้ย
ไม่ใช่มอยไม่ใช่เถิบเพิ่ม
อืมอืม
มาหมด
อืม เอาบ่อยู่เลยเนาะอืม มันเป็นจังซี่ล่ะเห็นบ่ อืมอยากฟังอันนั้นอยากฟังอันนี้เนาะได้ไปเว้าที่จำบ่ได้เบิดแล้วแม่นบ่
แม่น
แม่น
เออเห็นบ่มันเป็นจังซี่เออ มันเก่งเบิดแล้วมันได้เบิดแล้วเห็นบ่เห็นบ่อืมมันเป็นจังซั่นล่ะอืม
อันฟังซุมื้อนี้เป็นหยังจังค่อย
อืม อ่าทุกอย่างเนี่ยเห็นไหมว่ามันง่ายไหมล่ะ
บ่ง่ายครับ
เออก็ง่ายไปกันเบิดแล้วมันบ่
แม่นครับ
แม่นเจ้าค่ะ
อ่าพานิพพานบ่มีหม่องสิอยู่แล้วเนาะ
สมแม่สอนนี่มันพ่อไปได้ฮอด
อืม อืม
แต่มันง่ายยากกัน
แกมันง่ายมันยากกันหมดแล้วครับอืม
บ่ได้มานั่งโดนปานนี้ดอกติ
ก็ลองที่ รถแห่มาเป็นหน้าตึ้งตึ้งเลยตึ้งตึ้งญาติกันขึ้นยังนี่แม่นบ่
แม่น
แม่น
อืม เออ
เออ
เห็นบ่
โอ้ย
กันเห็นกันเห็นดวงพอดมา ญาติคือกันญาติมึงไปก่อน มึงไปก่อนที่หลัง แม่นบ่ เออ เออกูสิไปที่หลังดอกมันมา ไอ้พวกสูรวยสักคนกูสิกูสิไปที่หลังบนเด้ว่าเด้ รวยสติแม่นบ่อืม จริงๆเขารวยที่ไหนรวยที่จิตที่ใจเราก่อนแม่นบ่
เจ้าค่ะ
ถ้าภายในเนี่ย มันรวยเนี่ยสังเกตได้อย่างไรบ้างเอาวสันว่าสังเกตยังไงถ้าเราข้างในเรารวยเอารวยภายในเป็นยังไงบ้าง
คือถ้ามีถ้ามีภายในก็คือทำให้ร่างกายเราแข็งแรง
อืม
แล้วก็มีพลัง
อืม
แล้วก็ไม่เดือดร้อนไม่ร้อน
อืม
ก็คือมันสบายตัวครับผมถ้ามีภายในมันจะไม่ได้คิดอะไรมาก
อืม คันคันบ่มีภายในเนี่ยมันเป็นจังได
โอ้ยออกฮ้อนออกร้นแล้วครับ
มันบ่ให้กินก็ได้มันบ่
บ่ให้กินก็ได้ครับบ่ให้นอนก็ได้ครับบ่ให้เฮ็ดงานก็ได้ครับ
อืม อืม เออเห็นบ่
แม่น
เออรถคันนี้ล้วนเบิดมันบ่
ล้วนเบิดครับผม
เออเห็นบ่เออเขาบ่ให้กินก็กินบ่ได้มันบ่
บ่ได้ครับ
เออหิวหิวจะก็กินบ่ได้มันบ่
หิวกินบ่ได้ครับจับแต่เบิ่งเบิ่งแต่เขาอยู่หั่น
อ่ะ เออเห็นบ่อันนั้นอันนั้นคือคือถ้าเราภายในเนี่ยถ้าเราไม่ทำให้เขาพอใจเนี่ยมันบ่ให้กินฮอดเข่ามันบ่
ครับ
กินหยังลงไปมันก็บ่ให้กิน ก็สิว่ากดไหลย้อน
ครับ
<laughs> เออเห็นบ่มันย้อนออกมาเบิดมันบ่
ครับ
อืมก็สิมีแต่ผอมลงผอมลงแม่นบ่มันบ่ให้กินก็กินบ่ได้เห็นบ่แล้วถ้ามีเงินมีประโยชน์ไหมทีเนี้ย
มีประโยชน์ครับ
คันกิน คันกินบ่ได้แล้วก็มีประโยชน์จังใดเอา
มีประโยชน์คือได้ทำบุญครับ
ก็เขาว่ามันเฮ็ดให้หยังล่ะบุญก็เฮ็ดมาหลายแล้วเขาว่าจะสิล่ะ
เออ เออมีมีมีประโยชน์ได้ทำบุญแต่แต่ว่าถ้ามีเงินถ้าไปซื้อหยังมากินบ่ได้มันก็บ่มีประโยชน์ครับ
อืมเพราะฉะนั้นเรื่องบุญเขาก็จะว่ากูกูเฮ็ดมาหลายแล้วมันบ่
แต่แต่
แต่เขาก็เถียงเจ้าคือเก่า
ครับ ก็เฮ็ดบุญก็ต้องรู้ว่าเราไปเฮ็ดไสแล้วเราดีขึ้นบ่
อืม
เราก็ต้องสังเกตตัวเจ้าของ
อืม
เออถ้าไปเฮ็ดถูกคนแล้วก็ช่วยเราได้ก็คือเบิ่งร่างกายที่เราเป็นอยู่นั่นมันก็สิดีขึ้นนั่นล่ะก็คือว่าผู้ช่วยเราได้ที่เราได้เฮ็ดบุญนำนี่ผลบุญที่เราเฮ็ดเพิ่นมันก็ได้มาช่วย
มันก็ดีขึ้นซุมองนาลาตอนทุกคนก็คันบ่นั่นไผสิไปเขาก็ไปย้อนว่ามันมันก็ดีขึ้นนั่นล่ะแม่นบ่
แม่น
อืมคันบ่ดีขึ้นเขาก็บ่ไปแม่นบ่มันต้องมีคนพ้อว่ามันไม่ดีขึ้นแล้วแม่นบ่
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นนั่นก็คืออันอันนี้เฮาไปมาตรฐานบ่ได้แม่นบ่
ครับ
อืมก็คือทุกอย่างขึ้นอยู่กับอ่าเรียกว่าบุญพ้องต้องกัน
ครับ
ครับผม
อ่าแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครแม่นบ่คุณก็ต้องไปใช้พรแสวงแม่นบ่
ครับ
พรแสวงให้หาให้ถูกต้องหาให้ถูกคนแม่นบ่
ครับ
หาให้ถูกที่คุณจะเรียกว่าสั่งสมกันมาแม่นบ่
ครับ
อันนี้ก็อีกเรื่องนึงเพราะฉะนั้นน่ะถ้าหากว่าเขาไม่ยอมให้เรากินสักอย่างเนี่ยมันกินบ่ได้
กินบ่ได้
นอนบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้นี่มันมีเงินเท่าใดมันก็หมดแม่นบ่
ครับ
แม่นครับ
อืมเห็นบ่นี่คือภายในครับถ้าภายในมันเครื่องมันรวนหมดแล้วเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้นอกจากยกเครื่องใหม่แม่นบ่
แม่น
ใช่ครับ
อืมเห็นไหมอันนี้สำคัญครับเพราะฉะนั้นเราจะลงทุนยกเครื่องใหม่ไหมแม่นบ่เราอาจจะเอารถเรายี่ห้อโตโยเนาะแต่เรายกเครื่องใหม่เราไปเอาอะไรมาใส่ดีเอาเบนซ์มาใส่ <laughs> เอาเบนซ์มาใส่แต่ข้างนอกมันเป็นโตโย แม่นบ่
ครับ
ก็ดีขึ้นกันเลยเนาะ เออเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เราล่ะครับว่าเราจะมาจูนได้ไหมมันบอก เราเอามาใส่แล้วเราจูนเครื่องยนต์ใส่กับรถคันนี้ใช้ได้ไม่ได้
ไปมาได้มันค่ะ
มันจริงๆแล้วมันน่าจะใช้ได้ เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยแต่เรามาจูนนี่แหละตอนจูนนี่แหละเราจูนเป็นไหมแม่นบ่
แม่นครับ
แม่นครับ
เออ เครื่องยนต์อะไรก็ได้แต่เราสามารถที่จะมาใส่กับรถยี่ห้ออะไรก็ได้แม่นบ่แต่เราต้องจูนให้มันได้ก่อน ต้องหา ช่างจูนให้ได้แม่นบ่ บักจูนมันอยู่ใส่ไปเอามา <laughs> แม่นบ่
ยังยังบักจูนที่บ้าน
เออมันต้องจูนครับ
สาธุ
เพราะฉะนั้นก็คือทุกอย่าง มันต้องเราเท่านั้นแหละที่ต้องพัฒนาให้มันได้
เจ้าค่ะ
แล้วจึงรู้ครับ อืม ว่า นิวรณ์หรือสิ่งที่มาครอบงำจิตใจเรากิเลสตัณหาต่างๆเนี่ยมันจะลดน้อยลงไปก็ต่อเมื่อว่าเรารู้ว่าอ๋อมันไม่เกิดประโยชน์แม่นบ่ เขาจังถิ่มมันได้แม่นบ่
ครับ
แม่น
ครับ
ผม
คันบ่ฮู้หรือว่าเฮาเข้มแข็งบ่พอ มันก็ตัดบ่ได้หรอกครับแม่นบ่
แม่น
เว้าง่ายๆแม่นบ่
แม่น
แต่เฮ็ดยาก
แม่น
เพราะฉะนั้นน่ะเว้าแป๊บเดียวจบแล้วแม่นบ่แต่ไปเฮ็ดเบิดปีก็บ่ได้จักเที่ย
แม่น แม่น
บ่ได้แล้ว
เออเห็นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะถ้ามันง่ายเขาก็ได้หมดแล้วแม่นบ่แล้วถ้าแย่งกันได้ก็บ่เหลือฮอดเฮาแม่นบ่
แม่น
แม่น
คันญาติก็ได้ก็บ่ฮอดผู้นี้คือกันครับ ผู้นี้ก็สิบ่ได้ซิมจักคำบ่คือกันบ่ยอมหยังยอมบ่อยากซิมแต่ไปแรกคุณ เออหลวงแม่ก็ไม่เคยอยากชิมเลยครับ แล้วหลวงแม่ก็ยังไม่เคยที่จะมาอะไรมาสอนคนปฏิบัติอะไรกันเนี่ย ยาวๆกันนี่เป็นอย่างไรพูดซุ่มนี่เป็นอย่างหลวงแม่ว่า ตอนแรกเลยหลวงแม่ก็ยังว่าเขาเป็นอะไรกัน เห็นไหม แต่เมื่อถึงที่สุดหลวงแม่ก็ต้องยอมรับแม่นบ่ อืม ก็ต้องยอมรับว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรกับเราแม่นบ่
ครับ
อืม เขาต้องการมาสอนเพื่ออะไรแม่นบ่ มาสอนคนเหล่านี้เพื่ออะไรเราก็รู้แม่นบ่ เมื่อรู้เราจึงจะเรียกว่าให้โอกาสกันและกันแม่นบ่ อืม อย่าเฝ้าได้แต่น้ำลายเหี่ยออกมาแล้วมันเจ้าเสียแต่มันไว้นะ ไม่น่า เนี่ยเดี๋ยวจะจับกล้องไปใส่เอาดอก ที่แอบถ่ายไว้ดอก เฮ้ย
เออ
เอ้ย
กล้องนำ
ว่ายันเว้าแห้งอยู่ก็จะว่า
ให้หมู่ได้ฟังน้ำเห็นน้ำเนาะมันก็สิดีเนาะ
ได้ยินอยู่ได้หลวงแม่ว่า คอยลงคอยลงอืม
โอ้ยขากเว้ยแต่ละคนนี่
กล้องนำ
เดี๋ยวคันไปนี่
ก็บอกเว้น
คันไปรับหลวงมาสิจับกล้องหันใจผู้นั้นละ
ผู้นี้นะ <laughs>
เดี๋ยวเลย นั่งเออได้ยินโอ้ยเป็นหยังคือคอยลงก็ว่า
โอ้ย เว้ากันซ้ำนี่ก็ยังสิรับใส่กันอยู่นี่แม่ให้เว้าอยู่ผู้เดียวบ่ได้แล้วเอาเดี๋ยวข่อยก็สิรับหนีเจ้าคือกันละเอาอืม
อันนี้นั่งอยู่หน้ากล้อง ตียังนั่งอยู่หน้ากล้องตรงนี้
เออ
อื
ก็อย่าโถอย่าพากันรับเถอะนี่มันว่าอืม
ม
หาถามกันแล้วมาหารับนี่แม่ง่ายให้ข่อยเว้าผู้เดียวนี่แม่ว่าได้แด้เดี๋ยวข่อยสิหันกล้องใส่เจ้าด่ะให้ให้ชาวบ้านชาวเมืองก็เห็นเจ้านำแน่
สิว่า
ว่าเจ้าเจ้าฟังธรรมะม่วนซ้ำใด แม่นบ่ล่ะ
บ่นั่งอยู่ดีๆก็หลับ
อย่างนี้มันต้องถอน ถอนพิษนะ เออถ้าสั่นตัวนั่นจิมวนให้เขาได้หัวเราะน้ำแน่แม่นตัวเจ้าสิได้ประกาศเจ้าของไว้
สิว่าจ้าจ้าอยู่กันยังอืมอืมยังอ้าปากบ่ขึ้นวันนี้บ้า
บันทึกใจแล้วเจ้า โอ้ เฮ้ย มาหาหลับหนีกันนี่แม่ อย่าเด้อเดี๋ยวก็สิหันกล้องเป็นได้ดิ ทุกอย่างก็เห็นไหมล่ะครอบงำไปแล้วเห็นบ่ เออ ขนาดตะนางเชียงปันได้มันก็บ่อยู่กันบ่ ดีเถอะมันบ่เอาหมอนใส่ให้ เอาหมอนทำไม โอ้ยคักเนาะแต่ละคนนี่ อยากฮู้อยากฮู้ว่าซั่นเด้ หาตัวกันเว้าผู้เดียวตัวนี้ โอ้ยมาเอาไปฮอดไสล่ะประเดี๋ยวนี้
มาหม่องครอบงำเลยบัดนี้
มันมาครอบงำไปแล้ว โอ้ยอย่าหาครอบเอาแต่หมู่ข่อยไปเบิดเด้อ ไอ้ข่อยขโมยอยู่ผู้เดียวข่อยก็บ่เอาได้ล่ะเดี๋ยวข่อยก็สิเอาน้ำมาเอาหมอนมาให้ข่อยเถอะ เอ้ยเนาะ ตื่นขึ้นมาแล้วค่อยไปต่อดีไหมเรา ดีป่ะ มวนกรุบซะเหมือนบ่โอ้ เห็นบ่ ขนาดว่าวอยู่นี่มันยังว่าครอบงำได้เห็นบ่ล่ะ ขนาดได้ยินเสียงอยู่ได้มันยังมาไปไปน้ำไปน้ำกัน เอาจ้าจ้าตอนหน้านี่แม่เว้ย เมืองรถว่าว่ามันไหลแรงบ่
มันมันต่างมันแยกกันได้จังไดความ สิว่าอยู่เด้ว่าสิว่าจ้าจ้าแห้งๆอืม
อืมอืม อืม นั่นเห็นว่าจ้าจ้าอยู่นั่นเห็นบ่เออ
อืมอืมอืมคอยลงคอยลง
จ้าจ้านี่มันสิหลอกไว้เด้มันสิหลอกเอาเสียงหลอกไว้ ว่าจะสั่นเขาสิว่ารับในบ่เนาะ ว่าจะสั่นรถมันสิตกได้บ่เนาะเลยถนนได้บ่ก็นั่นย้อนมันจะสิล่ะ
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
อืมอืม ตาตีไปซ้ำใดก็บ่อยู่ที่ โอ้ยเห็นบ่ เห็นไหมว่า มันครอบงำได้ไวขนาดไหนจ๊ะอืม เอออย่าเด้อตีไว้กับบ่ฟังแด้บอกให้อืม บักตีมันอยู่ใส่บ่บักตี มาแต่แม่บักตี โอ้ย นี่แหละ เราเองก็อย่าคิดว่าจะเจ๋งไปกว่าใครแม่นบ่
ใช่ครับ
เอ๊ะมันมาวูบเดียวเอาไปสกินซะแนวแม่นบ่
แม่น
เอ้ยวูบแป๊บเดียวจันจ้ะกิ่งเลยเขาหมอกเขาหมอกแม่นบ่
แม่นครับ
เออ อย่าเด้อ คันมันให้อยากให้นอนนี่แป๊บเดียวนอนโดดแม่นบ่
ใช่ครับ
คันมันมาให้นอนนี่บอกเลยว่าเจ้าบ่ได้นอนเบิดคืนแม่นบ่
แม่นครับ
แม่นค่ะ
เออ สังเกตดิบางคนไปเดินตั้งแต่เรียกว่าทุ่มหนึ่งยันตีสองตีสามก็ยังบ่ทัน เข้าบ้านนอนอยู่
แต่ว่ามานั่งจั่งซี้อยากนอนดีดีครับ
เออ <laughs> นั่นล่ะที่ว่ามันของงามน่ะ เออ
ออกไปเป็น
อืม
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ออกไปแล้วตาแจกจางปางแม่นบ่ อืมนั่นเป็นจังซั่นอืม
แม่นครับ รู้จักเวลาครอบงำครับ
เพราะว่า อืม เออ เอามันมันสิเฮ็ดให้เฮาล่าช้าแม่นบ่
แม่นครับ
มันเหมือนกับว่าเราจะวิ่งไว มันก็ดักไวแม่นบ่ อืม ต้อนไว้ต้อนไว้เอาไปบ้านเราแม่นบ่ จันตัวนั้นบ่ให้ไป กันไปไวมันก็สิโพดจะโพแม่นบ่
ค่ะ
มันบ่ยอมดอกค่ะมันเครียดหลายกันเจ้าไปไว้ได้
เขียน
<laughs> มันสิบ่มันสิให้เจ้าหลงอีกจังน้อยหลงทางไว้จังน้อยแม่นบ่แวะจังน้อยมันว่าเด้แวะมองนี่จังน้อยนี่แวะนั่นแน่วะนี่เนี่ยมันใจเบิ่งติ้วชัดไปละอืมเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญครับ นี่คือการอาราช้าอย่างหนึ่ง อืมนี่คือการครอบงำอย่างหนึ่ง อืม เพราะฉะนั้นก็คือไม่งั้นทุกคนก็ไปได้หมดแล้วสิใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
นะบางคนก็มุ่งมั่นว่าจะปฏิบัติไปให้ เป็น ผู้ปฏิบัติหลุดพ้นใช่ไหม จะหลุดพ้นได้บ่ล่ะ ลูกพญามารมาแล้วครับแม่นบ่
อืม
เอองามงามปัญญางแม่นบ่ ไปอะไรแล้วเนาะเห็นบ่ เออเพราะฉะนั้นเนี่ย
มือเพิ่นยัง
อืม เราก็อย่าคิดว่าเราจะ แม่นบ่
ครับ
ซ้ำใดแม่นบ่
แม่นครับ
ซ้ำใดเขาก็ไปเมื่อแล้วแม่นบ่
ครับ
อืม เพราะฉะนั้นน่ะอย่าประมาทครับ เราก็มีสิทธิ์ หลุดโค้งได้ข้าเพราะขับไวแม่นบ่
แม่นครับ
เออ เพราะฉะนั้นใครก็มีสิทธิ์ที่จะ เลี้ยวผิดทางได้เหมือนกัน อืมเพราะว่าไม่ว่ากัน อ่า ใครจะหลงทางแบบไหน ก็สามารถยูเทิร์นได้แม่นบ่ ก็สามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ เมื่อเรารู้ตัว แต่ถ้าไม่รู้ตัวก็ไปยาวไปยาวไปแม่นบ่
แม่นครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ว่าการที่เราจะถูกครอบงำจากกิเลสตัณหาทุกอย่างก็มาจากที่นี้แหละ กุศโลบายของมารนี่แหละ อ่ารวมอยู่ในกุศโลบายของมารทั้งหมดเลยครับ หรือการปฏิบัติแล้วเราหลับหลับหลับตื่นตื่นนั่งปฏิบัติไป คอยเบาเบาเด็กก็นั่งสบายเด็กคอย ว่ามันยังรับแล้ว
จำได้หมดโยมแม่บอกหยังจำได้หมด
มัน มันรับไปแล้วมันก็สบายแต่ตัวเบายองยองยองแม่นบ่
แม่น
ก็เบาแต่ตัวตื่นมาได้ตื่นหนึ่งแล้ว ได้ตื่นหนึ่งแล้ว
หลังแห้ง
โอ้ยสบายจัง เห็นบ่ นั่นได้เลื่อนกันแล้วเจ้าแม่นบ่อืมได้ละ
ได้ยินอยู่เด้อล่ะเพิ่นเว้าหยังก็ได้
อืม ได้ยินเบิดนั่นล่ะก็การปฏิบัติก็ได้ยินเบิดแม่นบ่ได้เบิดนั่นล่ะแม่นบ่ เออ เออเอาเด้อเจ้าว่าเป็นหยังเพราะฉะนั้นก็คือค่อยเป็นค่อยไปตามบุญตามวาสนาแม่นบ่
ครับผม
เออว่าเป็นหยังดอกแต่พยายามให้หูท่านมันไว้เฮาสิได้บ่ต้องเสียเสียเหลี่ยม <laughs> เสียเหลี่ยมนักเลง <laughs> แม่นบ่
แม่นครับ
ยายเขาลบคมได้แม่นบ่
แม่น
เออคันลบได้ก็ว่าโอ้บ่เป็นหยังข่อยมีแนวผลอยู่ว่าซั่น <laughs> ไปได้อีกคือเก่าแม่นบ่ <laughs> มีผลได้ผลได้ว่าซั่นอ้าวว่าเป็นหยังอ้าวมาเอานั้นก็เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะหลับกันหมดโอ้ยหน่อคักคักนะอ้าวรับบุญรับบุญกันแล้วก็อธิษฐานบุญกุศลที่เราได้สร้างได้ทำมาขอให้เราได้พ้นจากกุศโลบายของมารทุกท่านเถิด
สาธุ